แบบฝึกหัดบทที่ 1 ห.ร.ม. และ ค.ร.น. แบบฝึกหัด 1.1 นะครับ ข้อที่ 1 ใหญ่เลยนะครับ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ จากที่เราดูมี 6 ข้อด้วยกันนะครับ ในข้อ 1 ใหญ่ ก็เป็นการหาเลขมาคูณให้ได้ตัวที่ เขาวางไว้ข้างหน้าไม่ยากครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไง อย่างข้อที่ 1 ครับ 8 คูณอะไร นะครับ ถึงจะได้เท่ากับ 32 หรือ 32 เท่ากับ 8 คูณอะไรนั่นเอง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อนี้ ปกติเราก็จะเอา 3 นะครับ เอา 32 มาตั้งหารด้วย 8 แบบนี้นะครับ แต่เราไม่เขียนแบบนี้ครับ เราอยู่ป.6 แล้ว เราเขียนเป็นเศษส่วนแล้วก็ตัดทอน ใครที่ยังไม่เรียนเรื่องตัดทอน เดี๋ยวไปดูในคลิปการตัดทอนกันได้นะครับ การตัดทอนทำอย่างนี้ครับ ดูกันเลยครับ ก็คือนำ 32 ส่วนด้วย 8 ก็คือ 32 หาร 8 เหมือนกันครับ เหมือนกับตัวนี้เลย นะครับ เหมือนกันเลย ทีนี้วิธีการที่เราจะตัดทอนทำอย่างนี้ครับ ขั้นแรกในการไปตัดทอนก็คือ เราก็ ดูครับ 32 เกิดขึ้นจากการเอา อะไรมาคูณกันครับ 4 คูณ 8 แล้วก็ 8 เกิดขึ้นจากการเอา 1 คูณ 8 เห็นไหมครับว่า 8 เหมือนกันตัดทิ้งครับ นี่ครับตัดทิ้งไป ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 อันนี้คือที่มาของการตัดทอนนะครับ นะ ย้อนให้ดูนิดนึง ข้อนี้ก็ง่ายเลยครับ ตอบก็คือ 4 นั่นเอง ง่ายไหมครับ ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปก็คือข้อที่ 2 ข้อนี้นะครับ 45 เท่ากับอะไรคูณกับ 3 ง่ายเลยครับ ก็เอา 45 หารด้วย 3 ใช้แม่ 3 ตัดครับ 3 1 3 3 1 3 เหลือเศษ 1 ครับ 3 5 15 ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 15 นั่นเองคำตอบของข้อ 2 ก็คือ 15 ครับ ง่ายไหมครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ก็คือ 108 เท่ากับอะไรคูณกับ 12 ครับ เหมือนเดิมครับ ตัดทอนครับ นี่ หรือถ้าใครเก่งไม่ 12 ท่องไม่ 12 ก็ได้ แต่ถ้าไม่เก่งก็ตัดทอน นี่ครับ 108 กับ 12 เป็นเลขคู่ครับ ใช้เลข 2 เลข 4 ตัดได้นะ ลองดูที่เลข 4 เลยเนาะ 4 3 12 4 2 8 เหลือเศษ 2 4 7 นี่ครับ 4 7 28 27 กับ 3 ตัดกันได้อีกนะครับ 3 1 3 3 9 27 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 นั่นเองครับ เอามาตอบในช่องนี้เลย 9 นะครับ ลบก่อนตรงนี้ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 100 เท่ากับ 4 คูณช่องสี่เหลี่ยม ก็เอา 100 มาตั้งครับ แล้วหารด้วย 4 ครับ 4 1 4 ครับ 4 2 8 ครับ เหลือเศษ 2 4 อะไรได้ 20 ครับ 4 5 20 โอ้โห ง่ายได้คำตอบข้อนี้ก็คือ 25 นั่นเอง ตอบไปเลยครับ 25 ข้อที่ 5 ครับ ก็คือ 90 เท่ากับ 6 คูณช่องสี่เหลี่ยม เราก็นำ 90 มาตั้งครับ หารด้วย 6 ตัดทอนครับ 6 1 6 6 1 6 เหลือเศษ 3 6 อะไรได้ 30 ครับ 6 5 30 ครับ 6 5 30 คำตอบก็คือ 15 นั่นเองนะครับ ก็เขียน 15 ลงไป นี่ ข้อสุดท้ายครับ 117 เท่ากับอะไรคูณ 9 ก็เอา 9 มาตัดครับ 9 1 9 ครับ 9 1 9 เช่นเดียวกันครับ เศษ 2 ครับ 9 อะไรได้ 27 ครับ ก็คือ 9 3 27 นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 13 เอา 13 ไปตอบ จบครับในข้อที่ 1 นะ ง่ายๆเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ นี่ครับ ข้อที่ 2 ครับ โยงเส้นจับคู่กับผลลัพธ์นะครับ ก็คือมันมีดอกเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ดอกเห็ดอยู่ตรงนี้ ให้หาผลลัพธ์จากดอกเห็ดตรงนี้ แล้วโยงไปดูสู่ไม้กระดาน ว่าคำตอบตรงกับอันไหน ไปทำกันเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ TK แนะนำว่าให้ใช้วิธีการหารยาวจะเห็นภาพชัด เพราะว่าดูจากช้อยมันแล้วมันมีตัวเศษด้วยนะ เพราะถ้าไปตัดทอนเนี่ยเกิดลืมตัวเศษเกิดอะไรขึ้นมาจะยุ่ง ดังนั้นหารยาวจะเห็นภาพชัดนะครับ มาตั้งหารยาวเลย 89 หาร 7 ครับ 89 หาร 7 ก็จะได้เป็น 717 นี่ครับ ลบออกมาเป็น 1 ครับ 7 หาร 1 ไม่ได้ครับ ดึง 19 ลงมาช่วย ดึง 9 ครับ ลงมาช่วยกลายเป็น 19 นี่ถึงจะหารต่อได้อีกนะครับ 7 อะไรได้ 19 ครับ ก็คือ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 เอาใกล้เคียงแต่ห้ามเกิน ก็คือ 7 2 14 นั่นเอง 14 นะครับ ลบออกมาเหลือ 5 ดังนั้นนี่คือจำนวนเต็มที่ได้ นี่คือเศษที่ได้ ได้ออกมาเป็น 12 เศษ 5 นั่นเองครับ นี่เขียนไว้ก่อน 12 เศษ 5 นะครับ 12 เศษ 5 อันนี้ก็โยงมาเลยครับ 12 เศษ 5 อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เจอแล้ว 12 เศษ 5 ข้อต่อไปเลยครับ ข้อต่อไปเลย ก็คือ 32 32 นะครับ หารด้วย 9 9 อะไรได้ 32 ครับ ใกล้แต่ห้ามเกิน 9 3 27 นะครับ 9 3 27 ลบกันเลยครับ นี่วิธีการลบก็ง่ายๆ ลบเลย ลบธรรมดาครับ ก็คือ 12 ลบ 7 เป็น 5 นั่นเอง ข้างหน้าเหลือ 2 แล้วก็ลบไม่ได้ละ เหลือ 0 ตรงนี้นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 3 เศษ 5 เป็นไงครับ ง่ายเลย 3 เศษ 5 3 เศษ 5 เขียนไว้ก่อน หาครับทีนี้ 3 เศษ 5 อยู่นี่ครับ 3 เศษ 5 ง่ายๆนะครับ ต่อไป 62 ครับ 62 หารด้วย 6 ครับ 6 1 6 ครับ ใส่ลงไปเลย ลบกันออกมาเหลือ 0 ดึง 2 ลงมาช่วย ก็ช่วยไม่ได้ ดังนั้นก็เติม 0 ตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 60 นะ 10 คูณ 6 เป็น 60 เหลือเศษก็คือ 2 คำตอบที่ได้ก็คือ 10 เศษ 2 นั่นเองนะครับ 10 เศษ 2 อยู่ตรงไหนเอ่ย 10 เศษ 2 อยู่ข้างล่างครับ โยงไปเลย ต่อไป ข้อต่อไปนะครับ ก็คือ 50 50 หารด้วย 4 นั่นเอง 4 อะไรเป็น 50 ครับ มีไหมเอ่ย 4 1 4 ก่อนเลย ลบออกมาเป็น 1 ครับ 4 อะไรเป็น 1 ไม่ได้ ดึง 0 ลงมาช่วย ก็จะเป็น 4 2 เป็น 8 นั่นเอง ลบออกมาเป็น 2 นะครับ คำตอบก็คือ 12 เศษเท่าไหร่ครับ เศษ 2 12 เศษ 2 อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ เจอแล้วข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายของข้อ 2 นะ ก็คือ 96 หารด้วย 12 เจอแบบนี้ 12 หารยาวแบบนี้ไม่เก่ง ใช่ไหมครับ นั้นกลับมาใช้วิธีเดิมคือ 96 ส่วนด้วย อันนี้เราไม่ใช้นะ เราไม่ใช้ เราลบไปก่อน เราใช้แบบตัดทอนดูนะครับ ใช้แบบตัดทอน มันเป็นเลขคู่ครับ ตัดทอนได้ง่ายๆครับ ก็คือใช้แม่ 4 ก็ได้ไหม แม่ 4 4 3 12 4 2 8 เหลือเศษ 1 4 4 16 ครับ โอ้ได้พอดีเลย 3 1 3 3 8 24 นี่คือคำตอบครับ เลข 8 นั่นเอง ได้ออกมาแล้วก็คือ 8 ไม่มีเศษด้วยก็โยงไปเลยครับ 8 อยู่ด้านบนครับ อ้าว ไปติดอีกแผ่นหนึ่ง ฟึบ อ้าว ติดเหตุอีก เอาใหม่ครับโยงดีๆครับปึ๊บฟับเข้าไปเรียบร้อยสำหรับข้อที่2โยงเส้นจับคู่กับผลลัพธ์เรียบร้อยไปแล้วครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยครับข้อที่3ใหญ่นั่นเองมี2ข้อย่อยด้วยกันเขียนนะครับเขาบอกว่า เขียนถูกในข้อ ที่ถูกนะครับและใส่ผิดในข้อที่ผิดนั่นเอง ในหน้าข้อที่ผิด แล้วก็ให้เหตุผลด้วย ถูกไหมครับพร้อมแสดงเหตุผลว่าทำไมถึงผิด ทำไมถึงถูกนั่นเองมาทำกันเลยครับข้อที่1จำนวนนับที่หาร30ได้ลงตัวมี2 3 5 10เท่านั้นโอ้ข้อนี้อ่านโจทย์ปุ๊บรู้คำตอบเลย ทำไมครับเพราะลืมตัวเอกของมันได้ยังไงก็คือ1และตัวมันเองไงไม่มีข้อนี้ ผิดครับยังไงก็ผิดนะครับข้อนี้มันเป็นการหาตัวประกอบของ30ครับวิธีการหาง่ายๆครับก็คือ30อะไรหารมาลงตัวเท่านั้นเอง ใช้เทคนิคกินหัวกินหางกินเข้ากลางตลอดตัว ดูครับก็คือหาตัวจับคู่คูณกัน1คูณกับอะไรได้30ครับก็คือ1คูณกับ30นั่นเอง นี่ครับได้30นะครับ นี่เป็นเลขคู่ครับ30เป็นเลขคู่ดังนั้น2มาแน่นอน2อะไรได้30ครับหาคู่ให้เจอครับ2 15เป็น30ครับ3มาแน่นอนครับเพราะมันคือ30ครับ3ก็ต้องคูณกับอะไรครับ3คูณกับ10ครับเป็น30แล้วก็4ได้ไหมครับ4ไม่ได้5ได้ไหมครับ5ได้แล้ว ปุ๊บก็คือ5กับอะไรครับ5กับ6นั่นเอง5 6เป็น30ได้ออกมาแล้วกี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตัวแต่นี่มีแค่2 3 5 10 4ตัวเองนี่ครับ2 3 5 10มีแค่4ตัวแล้วขาดตัวไหนไปครับขาด1ขาด6ขาด15และขาด30ดังนั้นข้อนี้ผิดเพราะ30มีตัวที่หารได้อีกก็คือ เพราะ30มี ตัวที่ หาร ได้ ลงตัว อีก ก็คือ1 6 15และก็30นั่นเองครับ นี่นักเรียนอาจจะเหตุผลอย่างอื่นก็ได้นะหรือเพราะว่า มันขาดหายไปอีก4จำนวนก็คือ1 6 15 30ก็ได้ นะครับขึ้นอยู่กับนักเรียนจะให้เหตุผล ต่อไปข้อที่2ครับเขาถามว่า 2 3 4 6 9 และ 12 สามารถหาร 36 84 และ 180 ได้ลงตัวทุกจำนวน อ้าวอันนี้เราต้องพิสูจน์กันนะครับง่ายๆเลยแต่เลข2นี่ดูง่ายๆเลยครับเลข2เลข2เป็นจำนวนคู่นะครับ และทุกตัวเป็นจำนวนคู่ครับ2หารลงแน่นอนครับเพราะว่า2หารจำนวนคู่ลงตัวทุกจำนวนครับข้อนี้ถูกอันนี้ถูกเลยครับไม่ต้องหาครับต่อไป3ครับ มาดูที่36 84แล้วก็180ครับ หารครับหารสั้นนั่นเอง3 1 3 3 2 6 3 2 6เหลือเศษ2 3 8 24ครับ3อะไรได้18ครับ3 6 18ชักศูนย์ลงมาจบครับลงตัวครับอันนี้ถูกครับต่อไป36 84 180หารสั้นด้วย4บ้าง4 9 36 4 2 8 4 1 4 4 46เหลือเศษ2 4 5 20ลงตัวเช่นเดียวกันครับถ้าใครอยากจะหารสั้นคล่องอย่างนี้ครับก็คือเทคนิคก็คือคุณต้องแม่นสูตรคูณครับ ง่ายๆเลยเก่งสูตรคูณก็สามารถหารได้เก่ง ด้วยเช่นกัน ต่อเลยครับเลข6ครับทีนี้36 84 180หารด้วย6นะครับ6แล้วครับ6 6 36 6 1 6เหลือเศษ2 6 4 24 6 3 18ชักศูนย์ลงมาจบครับอันนี้หารได้ ต่อไปครับ36 84 180หารด้วย9 9 4 36 9อะไรได้84มีไหมครับ9 9 81 90เป็น90ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหนี่ครับมันได้81กับ90ไม่มี84เลยดังนั้นจบเลยครับ9หารไม่ลงครับ9หารไม่ลงนะครับ แต่9หารตัวนี้ลงนะครับ9 2 18ได้20ไม่ได้แค่ตัวนี้ครับดังนั้นข้อนี้ผิดไว้ก่อนครับผิดไว้ก่อน นะแต่เพื่อความชัวร์อีกว่า12มันหารได้ไหมลองหาดู นะครับฝึกฝึกฝึกครับที่เหลือคือฝึกนะครับ อ่ะมาเลย ก็คือ36 84 108นะครับหารด้วย12 12 3เป็น36 12 7เป็น84 12 1เป็น12เหลือเศษ6 12 5เป็น60เห็นไหมครับถ้าเก่งสูตรคูณแล้วมันจะคล่องแบบนี้แหละครับ นี่หารลงตัวดังนั้นข้อนี้เราตอบไปแล้วว่าผิดเพราะว่า นะครับเพราะ 9 หาร 84 ไม่ลงตัวนั่นเองไม่ลงตัวนะครับจบครับส่วนในข้อที่ 2 ไปต่อกันเลยครับเพื่อไม่เสียเวลาในข้อที่ 4 ใหญ่แสดงวิธีหาคำตอบนะครับข้อนี้ข้อที่ 1 ครูแบ่งนักเรียนในห้องเป็นกลุ่มกลุ่มละ 6 คนได้ 12 กลุ่มพอดีนักเรียนในห้องมีกี่คนข้อนี้มาวิเคราะห์กันแล้วพออ่านเสร็จต้องวิเคราะห์นะครับว่า กลุ่มละ6คน กลุ่มหนึ่งมี 1 2 3 1 2 3 นี่กลุ่มที่ 1 ครับกลุ่มที่ 2 ครับ 1 2 3 1 2 3 มีทั้งหมดแบบนี้มีแบบอย่างนี้ครับ12 กลุ่มดังนั้นมันคือการเพิ่มในอัตราที่เท่ากันมันก็คือการคูณครับข้อนี้ชัดเจนคือการคูณครับการคูณครับนี่ง่ายๆเลยการคูณ วิธีทำเลยครับการที่เราจะแสดงวิธีทำให้คนอื่นเขาเข้าใจเราก็ต้องเริ่มจากโจทย์กำหนดอะไรมาให้เขียนเลยครับครูแบ่งนักเรียนครูแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มละ6คนได้12กลุ่มนะครับดังนั้นจะมีนักเรียนก็คือ6คูณกับ12ครับง่ายๆครับ6คูณ12ก็ได้เท่าไหร่ครับ72นั่นเองครับได้72คนก็สรุปตอบให้คุณครูหรือให้คนอื่นคนที่อ่านเขาดูนิดนึงนะครับตอบครับนักเรียนในห้องมีเอาประโยคสุดท้ายมาตอบนะครับนักเรียนในห้องนักเรียนในห้องมีเลขไทยสักนิดหนึ่งครับ72คนนั่นเองจบข้อที่1ครับนี่จบแล้วข้อที่1ข้อที่2เลยครับเชือกยาว75เมตรกิฟนำมาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ5เมตรได้ทั้งหมดกี่เส้นมาดูการวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ครับข้อนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับถ้าเชือกมันยาวแบบนี้ครับปึ๊บนะ75ความยาวมันคือ75นะ75เซน75เมตรครับแล้วก็หั่นมันชึบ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 ได้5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 หั่นไปเรื่อยครับหั่นเป็น5ก็คือการแบ่งถ้าเป็นการแบ่งแบบนี้คือการอะไรครับการอะไรครับการหารแน่นอน 100% ครับเมื่อรู้ว่าเป็นการหารวิธีทำเลยครับ วิธีทำนะครับ เชือกยาว75 เมตร นี่ นำมาตัดเป็นเส้น นำมา ตัด เป็น เส้น เส้นละ5 เมตร ดังนั้น จะได้ ทั้งหมดนะครับ จะได้ทั้งหมดก็คือเอา75ตั้งหารด้วย5มาตัดทอนกันเลยดีกว่าเนาะเอา75ตั้ง นะครับเอาตรงนี้ดีกว่าชัดๆนะเอา75มาตั้ง หารด้วย5 5 1 5 5 1 5เหลือเศษ2 5 5 25ได้แล้วครับนี่ครับคำตอบคือ15นั่นเองได้ออกมาเป็น15เส้น ง่ายดายนะครับสรุปตอบให้คนอื่นเขาฟังนิดนึง ตอบนะครับ ได้เชือกทั้งหมดนี่เขียนเลยได้ เชือก นะครับได้เชือก ทั้งหมด ก็คือ15เส้นนั่นเอง ง่ายได้ครับเสร็จ ข้อที่2ครับผม ไปต่อข้อที่3เลย ต้องการบรรจุสบู่เหลวใส่ขวดขวดละ150มิลลิลิตรจำนวน24ขวด แล้วต้องเตรียมสบู่เหลวอย่างน้อยกี่มิลลิลิตร อ้าวขวดละ150อ่ะขวด150นะครับขวดนี่ขวดแบบนี้นะครับสบู่เหลว นี่150 150ปึ๊บ1ขวด2ขวด3ขวดไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะจนถึง เท่าไหร่ครับ จนถึง150เนี่ย เขียนผิดอีกเป็น250อีก ไปจนถึง เท่าไหร่ครับ ขวดที่24มันคือการเพิ่มในอัตราที่เท่ากันอีกแล้วดังนั้นข้อนี้คือ การอะไรครับ การคูณ นี่ครับการคูณครับ มาเลยครับวิธีทำ ต้องการบรรจุสบู่เหลว ขวดละ ต้องการ บรรจุ สบู่เหลว ขวดละ 150 ขอเขียนย่อนะครับ มิลลิลิตร จำนวน 24 ขวดนั่นเอง นี่ นะครับดังนั้น ต้อง เตรียม สบู่เหลว ก็คือนำ150 คูณกับ 240 เท่ากับ กี่มิลลิลิตรนั่นเองครับเติมไว้ก่อนกี่มิลลิลิตร นะ ข้อนี้ วิธีการคิดก็คือ เอา150คูณกับ24ครับ นะครู TK ขอวางแบบนี้นะ ดังนั้น0ดึงมาเลย เพราะเทคนิคการคูณเดี๋ยวจะทำคลิป ไว้ให้ดูว่าคูณเร็วทำยังไงนะครับคูณก็คือ ลง ไขว้ นะครับแล้วก็คูณขึ้นแค่นั้นเอง0ดึงลงมาแล้วนะ54เป็น20ลง0ทด2ทดไว้ก่อน52เป็น10 4 1เป็น4เอามาบวกกันครับบวกกันให้หมดเลย14เป็น16ลง6ทด1 2 1เป็น2บวกตัวที่ทดนี้ก็คือเป็น3คำตอบที่ได้ก็คือ 3,600 นั่นเอง เอามาเขียนตัวนี้ครับ 3,600 มิลลิลิตร ตอบให้ชื่นใจนิดนึงครับก็คือ ต้อง เตรียม สบู่เหลว อย่างน้อยนะครับ 3,600 มิลลิลิตร นี่เรียบร้อย ข้อที่4เลยครับ น้ำผลไม้100กล่องจัดเป็นแพ็คแพ็คละ4กล่อง ได้กี่แพ็คก็คือน้ำผลไม้มันอยู่ใน จำนวน100นะครับ กระจายอยู่นะครับสมมติว่ามันกระจายอยู่เต็มเลยครับตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะแล้วก็จัดเป็นแพ็คแพ็คละ4แพ็คละ4แพ็คละ4ประมาณนี้ครับ นี่ครับแพ็คละ4มันคือการแบ่งครับ มันแบ่งเท่าๆกันดังนั้นข้อนี้การอะไรแน่นอนครับ การหารครับ การหารครับวิธีทำเลยครับ วิธีทำ นี่เลย น้ำ ผลไม้ นะครับ100กล่อง100กล่อง จัดเป็นแพ็ค จัดเป็นแพ็คเลย จัดเป็นแพ็ค แพ็คละ แพ็คละ 4 กล่อง นะครับแพ็คละ 4 กล่อง ดังนั้น จะได้ 100 หารด้วย 4 นั่นเองเท่ากับ กี่แพ็คครับเขาถามเป็นแพ็คก็ตอบเป็นแพ็คนะครับวิธีการคิดครับขอโทษตรงนี้นะ100 หารด้วย 4 ก็คือตัดด้วย 4 นั่นเอง4 1 4 4 2 8เหลือเศษ 2 4 5 20 ได้ออกมาแล้วครับ ก็คือ 25 ใส่ไปเลยครับ25 แพ็คนั่นเองตอบครับ ตอบให้ชื่นใจอีกครับก็คือ ได้ น้ำ ผลไม้ 1โอ้โทษทีครับไม่ใช่1มองไปมอง100อยู่ ก็คือ น้ำผลไม้ ได้น้ำผลไม้25 แพ็คนั่นเอง เขียนเป็นเลขไทยครับเขียนเป็นเลขไทย นะจะได้ไม่ลืม25 แพ็คนะครับ นี่เราคนไทยเขียนเลขไทย สวยงามครับสรุปให้สวยงาม มาดูข้อสุดท้ายครับ ป้าต๋อยทำขนมตะโก้54ชิ้นจัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันได้18กล่องแต่ละกล่องมีขนมตะโก้กี่ชิ้น ป้าต๋อยเนี่ย ทำไว้ทั้งหมด54ชิ้น เยอะไหมครับนี่อยู่ในนี่แหละอยู่ในตะกร้าสมมติว่าอยู่ในตะกร้านี้54ชิ้นแล้วป้าต๋อยก็เอาไปแบ่งใส่กล่องครับ กล่องมีทั้งหมดกี่กล่องครับ นี่ครับตึกไปทั้งหมดมีอยู่1 2 3ไปจนถึง18กล่องดังนั้น มันก็ถูกย่อยลงในนี้ เขาก็ใส่เท่าๆกันด้วยนะดังนั้นข้อนี้คือ การอะไรครับ การหารแน่นอน ทำกันเลย วิธีทำนะครับ ป้าต๋อย ทำ ขนม ตะโก้นะครับ54ชิ้น จัด ใส่กล่อง เท่าๆกัน เท่าๆกัน กี่กล่องครับ18กล่องนั่นเอง ดังนั้น แต่ละ กล่อง มี ขนม ตะโก้อยู่ เท่าไหร่ครับก็คือ54หารด้วย18นั่นเอง ไปดูวิธีการหาครับ ก็คือจับตัดทอนเหมือนเดิมครับ54หารด้วย18ครับแม่อะไรดีครับ ข้อนี้ชัดเจนครับเอาแม่9นะครับ9 2 18นะ9 6 54ตัดได้อีกครับก็คือ2 1 2 2 3 6ได้คำตอบตรงนี้ครับก็คือ3นั่นเอง ได้กล่องละ3ชิ้นครับ ง่ายได้ นะครับตอบให้ชื่นใจครับตอบก็คือ แต่ละกล่องมีขนมตะโก้ แต่ละ กล่อง มี ขนม ตะโก้ นะครับมีขนมตะโก้ แต่ละกล่องมีขนมตะโก้3ชิ้น ลืมทุกทีนะครับแต่ละกล่องมีขนมตะโก้3ชิ้นนั่นเอง เรียบร้อยครับ 1.1 ของเราเสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายไหมครับ ถ้าง่ายแล้ว ทุกคนลองไปทำดูนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ปกครองที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อเอาไปสอนบุตรหลานแล้วก็เหมาะกับนักเรียนที่จะนำไปทบทวน นำไปฝึกนะครับนำไปตรวจแบบฝึกหัดแต่ไม่เหมาะนำไปลอกส่งครูนะครับเตือนไว้ก่อนการลอกคือดาบสองคมลอกเสร็จมีงานส่งก็จริงแต่พอเวลาสอบทำไม่ได้แน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับ